สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นวอลลีก วันที่ ห้า แล้วนะ สูตรทหารที่ใช้อุปกรณ์ผู้กล้าทหารแคนก็จะเหมือนเดิมกับวันแรกๆเลยนะ ก็จะตามนี้เลย จะเล่นเป็น Royal Champion รองเท้าบูทไฟฟ้ายาล่องหน แล้วก็ ซุปเปอร์มังกรนะ สำหรับบ้านตรงข้ามผมลำดับเดียวกันเนี่ยเป็นบ้าน สิบสี่ นะ ซึ่งเป็น สิบสี่ ที่ ก็ขึ้นบ้าน สิบสี่ มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ตันนะ ดังนั้นวันนี้เราต้องเก็บ สาม ดาวให้ได้นะ เพราะเจอบ้านที่ ไม่แข็งมาก เสาละวาเส้นเดียว สูตรทหารเราไม่ค่อยชอบนะ แต่ว่าอยู่ตรงมุม ผม อยากจะเข้า เข้าไปพัง ตัวป้อมอินทรีก่อนดีกว่า แล้วก็เสาละวาเส้นเดียวมันอยู่ริมเรา เราพังมันได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าทาง ตรงรูนั้นเลยดีกว่า ไอ้รู รูตรงช่องด้านล่างอะ กระต๊อบช่างก่อสร้างคุมไม่ถึงฝั่งนี้นะ เราเริ่มเกมเดี๋ยวเราลงยาแผ่นดินไหวไปเลย ตัดเลือดป้อมไปก่อนนะ โอเค เราเล็งแล้วก็ลงให้โดนป้อมอินทรีกับอีกหลายๆป้อม อ่า ผมลงยาล่องหนไปเลย แล้วก็ ให้เราแชมเปี้ยนเข้าไปพังป้อมนะ อันนี้คือผมลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันคุม ตัวป้อมอินทรีด้วยเลย เราแชมเปี้ยนเลยไม่ได้ตีป้อมอินทรีนะ แต่ว่า อ่า ตัวไฟฟ้าของรองเท้าบูทไฟฟ้าเนี่ยก็ช็อตพังไปได้ แล้วก็ทหารแคนเป็น สุนัขน้ำแข็งนะ เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย แต่ว่าก็ยังไม่ไม่ป่วนเท่าโกเลมน้ำแข็ง รู้สึกไม่ค่อยคุ้มเลยนะ ได้มาแค่ป้อมอินทรีที่เป็นป้อมอาวุธหนักอย่างเดียวเองที่เหลือ ก็ได้ป้อมโซนนั้นมาหมดนะ แต่ว่าเป็นอาวุธที่ไม่ใช่อาวุธหนักเท่าไหร่ ไม่คุ้มเท่าไหร่นะสำหรับการลงครั้งนี้ อ่าผมเดี๋ยวผมเอา คิงนะ ปล่อยไปที่ด้านด้านซ้าย แล้วก็ เล็ง เสาละวาเส้นเดียวกับบ้านให้อยู่แนวเดียวกันนะ เอาผมเอาควีนยิงธนูยักษ์ให้โดนป้อมพุ สองอันสวยงามนะอ่าแล้วก็เล็งเครื่องยิงเดือดล็อก เดี๋ยวเราแช่แช่ไปที่เสาละวาเส้นเดียวก่อนนะ เรายังไม่อยากให้คิงตาย ผมปล่อย เจ้าชายมินเนี่ยน แล้วก็ซูเปอร์มังกรลงทางด้านบนนะ แล้วก็เครื่องยิงเดือดล็อก ตามที่เราเล็งเมื่อกี้นะ ใส่ให้มันยิง อ่าท่อนซุงเนี่ย ผ่านเสาละวาเส้นเดียวด้วย โอเค ผมโอ้โหผมกด skill มินเนี่ยนไม่ดีนะ ตอนแรกผมกะว่ามันหันหน้ามาตรงกลางนะ ดูไม่ค่อยดี มันเลยยิงออกข้างไปเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ ผมลงแช่ไปที่บ้านเลยนะ แล้วก็เอาร้อยแชมเปี้ยนเนี่ยใช้หอกติดจรวด พังเสาละวาเส้นเดียวที่อยู่ทางด้านขวานะ อ่า เท่านี้เราน่าจะเรียบร้อยนะ น่าจะไม่พลาดสามดาวแล้วล่ะสำหรับวันที่ห้านี้ เจอบ้านที่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันระดับหนึ่ง แต่ว่าเขาก็เป็นบ้านที่ อ่อนกว่าเรานิดนึงเพราะว่า เพิ่งขึ้นมาไม่นานนะ โอเค ก็เก็บสามดาวไปได้ในวันที่ห้า เรียบร้อยนะ ไม่น่าพลาดแล้วล่ะ โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย